หนึ่งนะที่คนไข้เจ็บส้นเท้านะหรือว่าที่เรียกว่ารองช้ำหรือว่าพังผืดฝ่าเท้าอักเสบเนี่ยโทษทีนะปัญหาที่จะเจ็บเนี่ยคือเจ็บตรงนี้เลยนะอาการที่คนไข้มาเลยนะโทษทีนะจ๊ะเนี่ยจะเจ็บตรงส้นเท้าตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นเวลาคนไข้เนี่ยนั่งนานๆ แล้วก็เดินย่ำรองเท้าแรกจะเจ็บหรือว่าเวลาตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยแล้วก็เดินลงเตียงก้าวแรกย่ำแล้วก็จะเจ็บมากเลยนะสาเหตุที่เจ็บเนี่ยสาเหตุหนึ่งเนี่ยหลักๆเลยนะปัญหาคือว่า1น้ำหนักตัวมันเยอะ2ก็คือชั้นไขมันตรงนี้มันบางลงอันที่3เวลายืนนานๆยืนนานๆมันก็เลยทำให้เกิดการอักเสบของเส้นเอ็นตรงนี้ นะบางทีมีอักเสบมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นตรงนี้มันเลยทำให้มีการเจ็บเพราะฉะนั้นเวลานอนหรือว่านั่งนานๆเนี่ยเท้ามันตกแล้วก็เอ็นตรงนี้มันหดตัวเพราะฉะนั้นเวลาเราตื่นมาตอนเช้าย่ำก้าวแรกมันไปยืดเส้นเอ็นไงมันเลยทำให้มีเอ็นที่มันอักเสบหรือว่าฉีกขาดมันโดนยืดออกมันก็เลยเจ็บเยอะ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของที่เกิดจากพังผืดฝ่าเท้าอักเสบนะฮะเพราะฉะนั้นแนวทางการรักษาเลยนะอันนี้หนึ่งเอาแบบเบื้องต้นก่อนเลยนะถ้าเกิดปวดเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือจะฉีดยาลดอักเสบเนี่ยเข้าไปตรงตำแหน่งตรงนี้เพื่อลดอักเสบของบริเวณของตำแหน่งที่อักเสบตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้หนึ่งคือฉีดยา อันที่สองก็คือให้ใส่ที่พยุงนะครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัว support นะที่จะรองบริเวณของส้นเท้าโดยหลักการตัวนี้ก็คือว่าตรงนี้มันจะเป็นลมนะอันนี้คือตำแหน่งเวลาใส่เนี่ยก็คือจะใส่เข้าไปตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นเวลาใส่ปุ๊บเนี่ยเวลาคนไข้ย่ำลงน้ำหนักปุ๊บเนี่ยย่ำลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะปั๊มลมเนี่ยขึ้นมาอันนี้ตรงนี้มันเป็นลมนะเนี่ยเวลาย่ำไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะปั๊มลมขึ้นมาตรงนี้ เวลายกขาขึ้นมาลมก็จะลงมาเพราะฉะนั้นไอ้ส้นเท้าจะไม่สัมผัสพื้นมันจะลอยอยู่บนลมตรงนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้หนึ่งคือฉีดยาสองก็คือใส่ที่ support รองเท้าตรงนี้นะครับอันที่สามก็คือบริหารนะวิธีบริหารตรงนี้นะสำคัญนะก็คือว่าอันนี้เอาส้นเท้านี้เหยียบไปแล้วก็ยืดไปด้านหน้าจะเป็นการยืดเอ็นร้อยหวายมันจะทำให้พอยืดเอ็นร้อยหวายเนี่ยมันจะไอ้ลดให้เหมือนกับเป็นการออกกำลังกายเส้นเอ็นนิดหนึ่งนะครับให้เส้นเอ็นมันยืดได้ดีขึ้น นะอันที่สี่ที่สำคัญก็คือต้องไปลดน้ำหนัก สำคัญที่สุดแล้วถ้าน้ำหนักไม่ลดนะตัวเมื่อก่อนน้ำหนักอยู่40กว่าโล50โลตอนนี้60กว่าโลนะมันแบกน้ำหนักไปอีกตั้ง10กว่าโลเพราะฉะนั้นส้นมันก็ลงตลอดเข่าก็ลงมันก็จะเจ็บเยอะนะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็อาจจะใช้ระยะเวลาในการรักษานานนะบางที 7-8 เดือนด้วยซ้ำไปนะครับสมมติว่าถ้าเกิดฉีดยาอาจจะฉีดเดือนละครั้งหรือว่า 2-3 ครั้งถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยมันก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือดูดเลือดจากร่างกายมาแล้วไปปั่นนะที่เรียกว่าเป็น PRP หรือว่า Platelet Rich Plasma เนี่ยก็คือมันจะ ไอ้ตรงเกล็ดเลือดเข้มข้นเนี่ยมันจะกระตุ้นทำให้เกิดมีการฮิวหรือว่าการสมานของไอ้ลดการอักเสบเนี่ยตรงในตำแหน่งที่มีการเสื่อมสภาพของเส้นเอ็นเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับและอย่างไรก็ตามเนี่ยก็นอกจากฉีดยาแล้วเนี่ยก็ประกอบด้วยอย่างที่บอกนะก็คือใส่ support ลดน้ำหนักแล้วก็บริหารนะครับ โอเคป่ะ